สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ
นี่ครับ
พวกเราอยู่ในช่องแมวขาวไดโนเสาร์
ที่แล้วครับงวดที่แล้ว นี่ครับ
ก่อนก่อนจะไปรับชมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe พวกเราอยู่ในเกมกระสือด้วยนะครับ
ส่งมาให้วันที่สิบนะครับงวดที่แล้วครับ ผมขอแจ้ง
อี พี สองของบอก
พหัส
อี พี สามของบอกฟุตจะลงในพรุ่งนี้นะครับ
ว่าไม่ต้องลงนะครับ
ทุกคนฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ
อยากจะขอดูสูตรว่าเดินต่อไหม
งั้นพวกเราไปเริ่มกันเลย
ดูงวดนี้ก่อน ว่าจะมาหรือเปล่างวดนี้ได้ศูนย์กับสอง ล่างอย่างเดียวนะครับนี่ครับเพิ่นบอกแม่ครับผมเนาะ
นี่พวกเรามาเข้าในเกมนะครับทุกคน
พี่พหัสไม่ต้องลงนะคลิปนะครับ
ไปไปบอลให้หมดเลย
ดูการเดินของสูตรก่อนนี่ครับผมงวดที่แล้วนะครับ
บ้านมึงหายแน่มึงไม่มีแน่
งวดที่แล้ว จงมาวันที่สิบนะครับนี่ครับ ของพี่ต่ายระยองครับ
เก็บอายก่อนครับทุกคน
ล่างอย่างเดียวงวดที่แล้วศูนย์กับสองครับ
เพื่อการดูกระสือไว้
วันที่สองนะครับให้
ถ้าพวกมันไม่ได้ชั้นเดียวพวกเราทุกคนมันต้องเปิดนะ
สองหนึ่งครับผมเนาะ
ถ้ามันถ้าถ้ามันชั้นเดียวกับพวกเราอ่ะมันต้องเปิด
นี่ครับ เสียดายมากครับผมนกพันมาครับผมนี่ครับ
ให้เปิดตอนที่มันหยุดสั่นแล้ว
ขาดสองหนึ่งนี่ครับ
ตอนนี้ผมก็ได้ห้าถุงแล้วทุกคน
ให้มา นี่ครับ
อ่าผมดูก่อนอ่า
ให้ศูนย์สองสองศูนย์สองสองสองสาม
มันชั้นล่างใช่ไหม จะวิ่ง
ขาดสองหนึ่งครับผม
อ่าเพื่อห้ามห้องนี้ก่อน
เสียดายมากเพิ่นว่าครับผมเนาะกับถือว่าเลขล่างของพี่ตายและย่องครับผมเนาะ
เดี๋ยวผมรอไปแล้วค่อยดู สวยเรื่อย
ยังเดินดีครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามเด้อครับผมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเนาะ ก่อนอื่นครับมาดูของ
มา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  รอก่อนรอก่อนทุกคน
พี่ต่ายอและแปลก่อนนะครับนี่ครับ ของพี่ต่ายอและแปลครับผม มาครบบนครับเพราะว่า เอฟ ที่ทางช่องถามมาเยอะมาก
ก่อนไปแล้วให้ทุกคนดูอายนะครับ
พระหัสงวดนี้ทำไมไม่เห็นของพี่ต่ายอและแปลเลยมาครบบน นี่ครับมาครบบนงวดนี้ครับ
เพียนไปล่างแล้วให้ให้ทุกคนไปวิ่งไปเลย
สามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่งครับไม่ใช่ไม่ใช่
ให้มันเก็บอายแถวนี้
สามสี่ห้า
ก็เก็บอายไว้ทุกคน
หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ
วิ่งมาเก็บอาย
งวดนี้ไม่มีหนึ่งกับสองนะครับ
วิ่งไป เฮ้ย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 
งวดนี้ไม่มีหนึ่งกับสองนะครับบนวิ่งศูนย์ครับ ห้าศูนย์หกศูนย์ครับ
ห้องห้องนี้
ล่างวิ่งหกครับ
เก็บ
หกห้าหกเก้านะครับ
อืม
ของพี่ต่ายอแปลครับผม
ไม่เจอ
นี่ครับ
ไม่เจอเงิน
มาครบบนครับ
โอ้โห ชั้นสอง
Thì đấy thú
ไม่มีหายเลย
mê mà
ที่ท่านช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะ
rõ
ของพี่ต่าย
quái đó.
อและแปลครับ
ไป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 ห้องนี้ ชืบทุกคนนี่มาห้องนี้ให้อยู่ใกล้สุดอะ มาแล้ว อืม อืม เดี๋ยว คนเอาอายมา ได้แล้ว พอมันชั้นล่างให้โทนไปเลย ไปเลย วิ่งไป เดินเดินมามาให้เดินห้องนี้ครับทุกคน พอเดินมาเสร็จ นี่นะ จะเห็นไม่มีอะตรงนี้อ่ะ บางเซิร์ฟไม่มีอายได้ถุงเงิน ชึบชึบอืมมี กุญแจของดีของแซ่บ ไม่มีด้วยนะ ดูสิ ล่างไปเลย ไอไอนี่เหรอ ไอมี มันต้องกดเข้าฟ้าลั่นฟ้าลั่น
ไอ้ที่ไต่มันก็แปลมันก็ให้แม่นแล้วไม่ใช่ไม่แม่น แต่มีทุกงวด บางงวดก็ขึ้นบนบางงวดก็ลงล่าง
อือหือ อืมห้องนี้เหมือนกับทำทีเลยแฮะ
ไอ้น้องส่งปูนให้พ่อ พ่อไปแต่งแล้ว
ครับ
แต่งหน้าแล้ว โอ้ย ครับนั่นแหละ นี่ก็พ่อแต่งแล้วก็แต่งหน้าเลย
มาทุกคน อันนี้ พออืมดูสิ อ๋อคล้ายๆอันนี้คล้ายๆห้องวัดครับไม่แน่ใจว่าจะได้ลงไปชั้นล่างชั้นบนมันจะสุ่มให้ครับ ให้ทุกคนเดินไปเลย ห้องไม่สารแปลว่าไม่ชั้นล่าง ไปทุกคนไป ไปก่อน ไป ไม่อาย ไม่มีอาย ไป ห้องนี้ถุงเงิน อ่ามีหนึ่งถุงนะทุกคน ชึบ ชึบ ดูสิ พออยู่ชั้นกลางชั้นสองให้ทุกคน มาห้องนี้และขึ้นห้องตรงนี้ อ่าได้มาชั้นกลาง ห้องแรกได้ โอ้ อะไรวะ อ๋อห้องห้องนี้ถึงเงินวะ อ่า เว้ย ไม่ อือหือ ชั้นบนเถอะชั้นบนเถอะขอร้องชั้นบน ไม่ชั้นบนเถอะนะ นะครับฟื้อขอชั้นบนเถอะเอาสลอ เชื่อมีชั้นล่าง เร็วอีกแค่สองถุงกูได้แล้วเนี่ย โอ้ย ไปทำอะไรฉันล่างว่า มึงชอบไงให้ผีหาหน้าส้นตีน ทองมีไอเจอเงิน สวยเจออาจะได้ดูด้วยเลย ได้อาทุกคนถุงเงิน สิบเก้าถุงแล้วอีกแค่ถุงเดียว โอ้ยกระสือหัว ตรงนี้ปลอดภัยสุดละ ตรงนี้แหละ ถุงเงิน ไม่เจอกูขอกลับก่อน โว้ ห้องมันก็สั่นเกิน อืม โอ้โห เราจะเปิดห้องนะครับ เปิดห้องแบบกวนตีนผีกระสือหน่อย เปิดห้องกวนตีนผีกระสือครับทุกคน อืม วิ่งอะไรเงียบปัญญาอ่อนก็สวยยิ่งนี่เนาะ โดเนโดเนโนอีโกเซกานิอีโก อีอีมุชา โอ้เจนเจอรี่ เราจะเปิด ผมจะเปิดประตูแบบนี้แหละกวนผีห้าม ทุกคนห้ามทำตามนะ เพื่อกวนตีผีอย่างเดียวเฮ้ยน่าสนยิ่งหนีเนาะ พวกน้องสวัสดีเนาะสวัสดี เจ๊เอ๋ สวยชนะ อือหือถึงเกือบละ
มาแล้วการในตำนาน
โอ้โห ชนะโคตรไวเลย
อนูบิในตำนาน
ชิวๆเกิน
เลย
เอาล่ะ คลิปนี้ผมก็จบไปแค่นี้นะครับ ใครอยากให้เล่นเกมผีอะไรอื่นอีก ให้คอมเมนต์นะครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย